ยิ้มเลยแอน สิเรียมเผยภาพคู่สุดน่ารักเด็กน้อยวันนั้น vs สุดหล่อวันนี้ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆ อย่างเช่นกรณีของนักแสดงรุ่นใหญ่ฝีมือเฉียบอย่างแอน สิเรียมที่เมื่อครั้งยังเป็นนางเอกได้ถ่ายภาพคู่ของหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังอย่างกองทัพพีคในวัยเด็กลูกชายสุดที่รักของปราบยุทธพิชัยนักแสดงหนุ่มร่วมรุ่นแล้วใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งหนุ่มน้อยคนนี้ปัจจุบันจะโตขึ้นมาเป็นพระเอกดาวรุ่งช่องสามขวัญใจแฟนๆและได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่แอนถึง2เรื่องกับดุจอัปสรที่กำลังออกอากาศและแม่เลี้ยงที่ถ่ายทำเสร็จและปิดกล้องรอออนแอร์ โดยแอนได้โพสต์อินสตาแกรม ANNSIRIUM เทียบภาพเวอร์ชันที่หนุ่มพีคยังเป็นเด็กน้อยตัวเล็กแสนซนกระทั่งโตเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตพร้อมแนบแคปชั่นว่าจะไม่แล้วเชียว เด็กน้อยในวันนั้นกับหนุ่มหล่อในวันนี้ 20 ปีผ่านไปกองทัพพีคแอน สิเรียม Y2K แอน สิเรียมของแต่พี่ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามากดไลค์และร่วมคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิน่ารักมากพี่แอนสวยกว่าเดิมอีกคุณแอนสวยมากน้องกองทัพก็หล่อน่ารักมากโตทันกันนะคะ และอื่นๆ